เครือข่ายตุลาการภิวัฒน์ไหม ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะ แต่มันคือความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ใต้พรมของกระบวนการยุติธรรม มีคนเชื่อว่ามีกลุ่มอิทธิพลเบื้องหลัง คอยชักใยศาลสั่งคดีให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ เพื่อนฉันคนหนึ่งเคยทำงานในศาล เขาบอกว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ บางทีคำสั่งก็มาจากข้างบนแบบไม่มีเหตุผล เขาเล่าว่าเคยมีคดีหนึ่งที่ชัดเจนว่าจำเลยผิด แต่สุดท้ายกลับหลุดรอดไปได้ง่ายๆ มันเป็นไปได้ยังไง ฉันถาม เขาเงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอบว่า ฉันบอกอะไรเธอมากไม่ได้ แต่มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เรื่องนี้มันน่ากลัวนะ ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง มันหมายความว่าความยุติธรรมที่เราเชื่อมั่น อาจเป็นแค่ภาพลวงตา ใครบางคนกำลังเล่นเกมอยู่เบื้องหลัง และเราทุกคนคือหมากบนกระดาน อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็น จงตั้งคำถามและอย่าหยุดสงสัย เพราะความจริงอาจซ่อนอยู่ในเงาที่เรามองไม่เห็น